ก็สวัสดียามเย็นนะผม วันนี้จะพามาดู การปลูกผักไฮโดรน้ำนิ่งครับผม ผมปลูกผักไฮโดรน้ำนิ่งครับผม อยู่สี่แปลงด้วยกันนะผม นี่ครับผม อีกสามแปลงนี่ผมเพิ่งรื้อออกยังไม่ได้ ยังไม่ได้เตรียมปลูกนะผมกำลังล้างทำความสะอาด แผ่นพลาสติกแล้วก็โฟมอยู่นะผมนู่น อันนี้ก็คือเสร็จแล้วไปไปแล้วบ่อหนึ่งก็คือไปแปลงหนึ่งแล้วก็เอามาลงครับผม พอลงได้อาทิตย์เดียวก็เจอปัญหาเลยครับผม วันนี้ผมก็จะมาเล่าปัญหาที่ควรระวังในการปลูกผักไฮโดรน้ำนิ่งแบบนี้นะผมย้ำว่าแบบนี้ ผมใช้ ก้อนอิฐในการก่อเป็นกรอบนะผมแล้วก็ใช้พลาสติกดำ วางเป็น วางเป็น เป็นพื้นแล้วก็ใส่น้ำครับผม รับน้ำอ่ะ เนี่ยผมปลูกได้อาทิตย์เดียวผมปัญหาเกิดคือ น้ำรั่วครับ น้ำที่ผมเพิ่งเติมไปเมื่อเมื่อวันก่อนเองนะผม มาวันนี้น้ำลดแล้วครับผม ทำให้เราจะต้องทำการ เปลี่ยนแผ่นพลาสติก สีดำนี้ใหม่ครับผม เพราะว่าถ้าเรา ไม่เปลี่ยนแผ่นพลาสติกสีดำนี้ ปัญหาที่ตามมาคือมันจะทำให้เราต้องเติมปุ๋ยอยู่เรื่อยๆครับผม เติมเกินความจำเป็นแล้วผม มันทำให้เราเปลืองปุ๋ยค่าค่าใช้จ่ายหรือว่าต้นทุนในการปลูกเราก็จะเพิ่มขึ้นครับผมและที่สำคัญคือผักเราอาจจะไม่โตก็ได้ครับผม อันนี้คือปัญหาใหญ่นะผมที่เราจะต้องรีบแก้ไขให้เร็วที่สุดนะผมเพื่อไม่ให้ต้นทุนการปลูกของเรามันสูงเกินไปครับผมเออ ทีนี้ ในการปลูกผัก ไฮโดรน้ำนิ่งแบบนี้ครับผมสิ่งที่เรา ควรจะพึงระมัดระวังมีอะไรบ้างครับผม อย่างที่หนึ่งเลยครับผม คือ ก่อนทำการ ปูพลาสติกครับผม เราจะต้องปรับดิน เก็บอะไรที่มันอาจจะทำให้ทิ่มแทงพลาสติกเราให้มันขาดได้ออกไปหมดออกไปให้หมดครับผม ถ้าเป็นไปได้ก็คือปูพลาสติก อีกชั้นหนึ่งไว้ก็ยังก็ดีครับผม ปูปูไว้เลยอีกชั้นหนึ่งก็ดีแล้วครับผม แล้วก็เอาอีกชั้นหนึ่งมาปูทับครับผม อ่ามันก็จะช่วยได้ในระดับหนึ่งครับผม อ่าปัญหา ถ้าถ้าเกิดว่าพลาสติกขาดนี่ก็คือ แผ่นพลาสติกเนี่ยไม่ใช่ราคาถูกๆนะผมถ้าซื้อใหม่เนี่ยก็ต้องหลายหลายบาทหลายตังค์เลยนะผมซ่อมก็ซ่อมซ่อมใช้ได้ชั่วคราวครับผม ก็จะรั่วอีกเหมือนเดิมครับผม อ่าถ้าใครมีวิธีการซ่อมดีๆก็แชร์บอกผมได้นะผมอันนี้ผมยังไม่มีวิธีการซ่อมการซ่อมที่มันดีครับผมส่วนมากถ้ามันรั่วผมก็จะเปลี่ยนนะผมอ่า เพราะว่าซ่อมแล้วมันใช้ได้แป๊บเดียวแล้วมันก็รั่วใหม่ครับผม ปัญหาต่อมาครับผมที่เรา ต้องระวังคือโฟมครับ โฟมนี่ก็คือ มันจะสกปรกครับผมแล้วก็นี่ครับ มันชำรุด อ่าต้องเวลารื้อเข้ารื้อออกหรือว่ายังไงตรงเนี้ยพยายามอย่าให้โฟมมันชำรุดครับผม เพราะว่าแผ่นหนึ่งเนี่ยผม หกสิบคูณร้อยยี่สิบนี่แผ่นละสี่สิบบาทนะผมหนึ่งสองสามสี่ห้าห้าแผ่นนะผม อ่าก็หลายตังค์อยู่นะผม อืม มันก็ มันเสียเวลาด้วยครับผมเราต้องเจาะแต่ละรูใหม่เลยครับผมเพราะฉะนั้นแล้ว ต้องระวังดีๆแล้วก็ ปัญหาในการล้างโฟมครับผม โฟมมันจะล้างมันก็สะอาดแล้วครับผมถ้ามันสกปรกมันไปแล้วครับผมมันก็คือมันจะเก่าไปเลยใช้ได้ไม่กี่ไม่ ไม่กี่ไม่นานหรอกครับผมมันก็เราอาจจะต้องเปลี่ยนนะผมเพราะอาจจะเป็นที่สะสมของพวกเชื้อโรคเชื้อราได้ครับผมทำให้ผักเรามันไม่โตได้ครับผม อืม หลักๆก็จะมีอยู่ประมาณนี้ครับผม ก็มาแชร์ให้ดูครับผมการปลูกผักสลัดน้ำนิ่งครับผมนี่ อันนี้ ผมใช้ท่อ พี วี ซี สองนิ้วครึ่งนะผมมาตัด มาตัดเพื่อที่จะมามาทำเป็นแคมล็อก ล็อกไอ้ขอบพลาสติกแล้วขอบบ่อครับผมขอบบ่อปลูกนะผม มันก็ทำให้ ไอ้พลาสติกไม่ ปลิวลงไปปิดบ่อนะผมแล้วก็ไม่ แก้ปัญหาได้โอเคครับผมนี่ ก็วันนี้ก็มาแชร์ ให้ดูเท่านี้ครับผมยังไงก็ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะผมเดี๋ยวผมจะมา ไอ มาให้ดูว่า เมื่อผักไฮโดรน้ำนิ่งมันโตแล้วมันจะเป็นยังไงครับผมอ่า สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่รับชมรับฟังครับผม สวัสดีครับ